สวัสดีครับทุกคนกลับพบกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านโกคูฟรีเซอร์นะครับ โดยใช้ทีมมาจินบูซาก้า ซึ่งตอนนี้ทีมมาจินบูซาก้าได้ buff ตัวของบู kid มาบู kid เด็กแดงอะครับ ซึ่งทำให้ทีมเนี่ยน่าเล่นขึ้นมาก เดี๋ยวจะเป็นไงทีมเราไปดูในเกมครับว่าจะเป็นไงบ้างตอนนี้ โดยใน turn แรกนะครับเราจะมี โอ้ turn แรกก็สวยละ มี sup อะไรพร้อมหมดเลย turn แรก ซึ่งหลังจากที่บูแดงเด็กได้ได้เซมานะครับความสามารถนี่คือเก่งขึ้นมาก คือบวกหลายก้อนแล้วก็มีการ damage แล้วก็มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มมี คือแบบมันทำให้ตัวเนี้ยแม่งน่าเล่นขึ้นสุดๆอะทุกคนแล้วแบบ active อะคือถ้ากด active ปุ๊บตัวนี้มันจะยิงแรงขึ้นแบบว่าอารมณ์เหมือนเราเล่นโบลี่สีเขียวเวอร์ไวที่เรากดปุ๊บความสามารถมันจะดีขึ้น แล้วมันอยู่ถาวรจนจบเกม ประมาณนี้อันนี้ผมปลดมาสามทางนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับลิงก์สิบทุกลิงก์ก็อย่ามาดูกันว่าจะประมาณไหนนะ ก็ประมาณนี้เลย turn แรก จะพยายามไม่ใช้ item นะ ถ้าเกิดเป็นไปได้ ดูซิว่าโดนตีเท่าไหร่ ไม้ตายด้วย อ่ะมาดูว่าโดนไม้ตายจะแรงไหม ดอกแรก เจ็ดสิบ โอเค ตั้งต้น แปดล้านสาม ถือว่าไม่แย่ ว่าไม่แย่ ไม่แย่ แปดล้านสาม ถือว่าโอเค คีปะ สวย ติด ติดเบิ้ลไหม ติดเบิ้ลไป สิบสอง ล้าน เด้งมา สี่ ล้าน โอเค ไหนเรามาดูเบิ้ลรอบไหม ไม่เบิ้ลว่ะ โอเค โอเค สองรอบถือว่าโอเคละ ตั้งต้นบูนี่ แปดล้านสองนะ บูตัวเนี้ยส่วนใหญ่เป็นตัวแทงแล้วก็ตัวตายเกิดให้ทีมมากกว่าตัวเนี้ย ผมใส่มาเพื่อแบบว่าอีกอย่างมันนำมาจินบู สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เป็นตัวมาจินบู น่าจะช่วง Golden Week นะ ใช่ Golden Week มาพร้อมกับโกสามสีฟ้าครับ เก้าล้านหกเลย ตัวเนี้ยยิ่งเราเบิ้ล defense เรายิ่งเพิ่ม อารมณ์เหมือนเราเล่นทางดาบสีเขียว อืม feel feel เดียวกับทางดาบเลย แต่แค่ทางดาบไม่มีตายเกิด แต่ตัวนี้มีตายเกิด ประมาณนี้ครับ อ่าโอเค สวย เราจะยื้อ อ่า ได้กลาง โอ้โห สวย ได้กลางโดเมนด้วย สุดยอด เป็นใจว่ะ เกมนี้ ที่ผมต้องพูดอย่างเงี้ย เพราะว่าผมอัดคลิปทั้งวันแล้ว แล้วแบบว่าไม่เป็นใจหลาย turn มากทุกคน เอ่อ นี้ได้หกล้านสอง หกแสนสอง อ่า อันนี้มากกว่า โอเค งั้นคู่กับอันนี้ แล้วก็นี้ คือเนี้ยผมอัดคลิปแทบจะทั้งวันนะ แต่ว่าเล่นให้มันออกมาดีๆอะ แต่แบบว่าก็ต้องเจอแต่แบบว่าโลแบบแย่ๆอะ ก็แบบ พัก แล้วก็เพิ่งอัดคลิปอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย ไหนๆกลับมาทำคลิปก็อยากให้คลิปออกมาดีถูกปะล่ะ เราอะไรอย่างเงี้ยกลับมาทำคลิปอะ แต่แบบว่าถ้าลงคลิปแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คาใจเราอะ บอส มันล็อกตัวอะไรวะ อ้าโอเค ล็อกตัวนั้นไปได้อยู่ โอเค เราได้ตัวนี้ประมาณสี่ลิงก์ โอเค สวยอยู่ ประมาณนี้ สีฟ้าเราก็อันนี้ นี่ไป ตัวบูสีฟ้าตัวเนี้ย เป็นตัวยิงหมู่แล้วก็เนี้ย ต้นๆของเกมที่ยังแรงอยู่นะ ผมว่า ตั้งต้น สิบเจ็ด ล้าน เมื่อกี้เท่าไหร่คน เมื่อกี้ สิบสี่ ล้านปะ สิบสอง สิบสี่ ล้านใช่ไหม เบิ้ลเด้งมา สิบเจ็ด ล้าน ติดเบิ้ลไหม เบิ้ลไม่ตาย ไม่เบิ้ลไม่ตาย ไม่เป็นไร โดนซิลไปเถอะ สบายแล้ว โอเค สิบหก ล้าน เนี่ยผมบอกแล้วมันเป็นตัวตีหมู่ที่แบบว่ายัง ยังเล่นได้ดีอะ ถึงทุกวันเนี้ย ผมยังชอบอยู่เลย แต่มันแค่บางแล้วก็เล่นไม่ค่อยไหวเท่านั้นเอง เธอหน้าให้มันล็อกตัวกลางได้ปะ คือบูเขียว โดเมนอะ อย่าให้ล็อกตัวแรก ตัวแรกเป็นบู บูเด็กสีเหลืองอะ ซูเปอร์ อี ซี เอ อะ ถ้าล็อกตัวนั้นน่าจะรอดยาก ให้มันล็อกตัวกลางได้ไหม อืม แล้วเราค่อยโยกบูฮัง แอล อาร์ มาไว้ยืนหน้า สวย โอ้โห นี่ไง เอ้ย ได้อยู่ โอเค มันไม่ มันตี มันตี มันไม่ตีดักหน้า ถือว่าโอเค เธอนี้น่าจะฆ่าตายนะ สิบเจ็ด ล้าน บูซูเปอร์เซ มันเป็นซับที่กลมกล่อมกับทุกตัวจริงนะ อย่าไม่ตายนะทุกคน อย่านะ โอเค เจอนี่ สิบเจ็ด ล้านเหมือนกัน เป็นซับที่ไปกับทีม Movie Boss ก็ได้นะ เอาโบลี่ม่วงนำอ่ะ มันก็นำ มันก็เล่นได้นะ ดีด้วย โดนเท่าไหร่ครับ โดนไปเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ด คือทีมมันขึ้นชื่อเรื่องตายยากอยู่แล้วอะ ทีมบูอะ ฮิวทุกตัว เอาอะไรมาตายก็ไม่รู้ นี่ตอนนี้มีบูแดงได้ อี ซี เอ ก็คือแบบตอนนี้ทีมบูน่าจะเล่นได้ห้าสีได้นะ เขียวก็มีม่วงก็มีเหลืองก็มี <coughs> ฟ้าก็ไม่อยาก ไม่ ไม่อยากใส่อะ เพราะต้องใส่ โอเค บูนี่แปลง แล้วก็จะมีบูอยู่กับเราอีกตัวหนึ่งอะ บูฟ้าเหรอ บูฟ้าน่ากลัวปะ บูฟ้าน่ากลัว ให้บูฟ้ายืน ยืนสองแทนได้ไหม สวย แอคทีฟ โอเค แอคทีฟ ของบูตัวนี้นะทุกคนมันจะเพิ่ม เอ ที เค Defense นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม นี่ไง ตลอดจบ ตลอดจบการต่อสู้เลย แม่งโคตรดี ดีแบบดีมาก หายไปสามอ่ะ อันนี้คืออะไรอะ ลิงนี้ เอ ที เค ยี่สิบอ่ะ โอ้โห เสียดายว่ะ แต่ก็เพื่อความอยู่รอดทุกคน ดีกว่าไปตาย บอกแล้วเราจะพยายามไม่ใช้ไอเทม defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก น่าจะตายยากนะ ตั้งต้น ยี่สิบสอง ล้านนะทุกคน ดูซิว่าโดนเท่าไหร่ มีเบิ้ลปะ เบิ้ลปะ ติดเบิ้ลเพื่อน ติดเบิ้ลไหม อืม คียี่สิบล้าน ติดเบิ้ลไหม สวย เบิ้ลไป ยี่สิบสี่ ล้าน โอเค โอเคมาก โอเค โอ้โห คนเดียวเกือบหมดหลอด ไปแล้วสี่หลอด ตีมาเลย ไหว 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 เรียบร้อย หกสิบสี่ เป็นไงล่ะ บูฟ้าไป สิบสาม ล้าน โอเค เบิ้ลไหม สวยเพื่อน ตัวนี้ผมก็อัพเบิ้ลหรือคีนำไม่รู้นะตัวเนี้ย ผมปลดไปสามเหมือนกัน เก้าสิบ เจ็ดล้านหกนะ นี่บูแปลง ตัวนี้เก่งนะ หลังอีเซมาแล้วก็ได้แปลงร่างเป็นบูล่ำนะ คือแบบว่าเก่ง ถึกด้วยโอเค เดี๋ยวเราใช้บูเขียวนำแล้วกัน ดีเฟนซ์ บูอ้วนเท่าไหร่ บูอ้วน แปดแสนหก โอเคอยู่นะเนี่ย อืม นี่เลย บูอ้วน บูเหลือง โอเค เธอหน้าก็จะมีเป็นบู บูไฮ แอล อาร์ ใช่ไหม แล้วก็เป็นบูเขียว เอ้ย บูฟ้าดิ บูฟ้า บูฟ้า เสียงบูฟ้าว่ะ น่าจะเอาบูเขียวมาอยู่ตรงโลสองแล้วเมื่อกี้ ตำแหน่งสอง ไม่เป็นไร ขอให้เธอนี้อย่าตายอ่ะ มันน่ะอย่าตาย เราจะได้เอาบูม่วงอ่ะ ไปตายในเฟสของโกฟิสได้ เฮ้ย เสียวว่ะ ไม่ต้องเบิ้ลแล้วเพื่อน เก่งแล้ว เก่งแล้ว นายเก่งแล้ว บู ไม่ต้องเบิ้ลแล้ว ไม่ต้องเบิ้ลบอกก็ได้บู โอ้โห แม่งคีย์ด้วย หกล้าน โอเค น่าจะไม่ น่าจะไม่ตายละ เพราะบูเหลืองน่าจะตีไม่ตายหรอก ตอนนี้ถือว่าเปิดมาสวยนะ เกมนี้ สวยกว่าทั้งวันเลย หนึ่งหมื่นห้า สิบสามล้าน น่าจะไม่ตาย ไม่ตายหรอก นอกจากติดคิ โอเค สองทีไม่เข้า โอเค เราจะสลัดบูฟ้าไปเลย โอเคไหม แล้วเราก็จะเอาเป็น นี่เก็บไปเลย ตอนนี้ stack ตั้งต้น defense หนึ่งล้านหนึ่งนะ เอ ที เค สามล้านเจ็ด ว้าว ตอนนี้ติด Big Bad Boss ด้วยทุกคน เอาวะ ตอนนี้โคตรมาเลย ติด Big Bad Boss ด้วย น่าจะตีไม่เข้าหรอก สวย ดูกันตั้งต้นเท่าไหร่ ตั้งต้น ยี่สิบเจ็ด ล้านนะทุกคน ว้าว แรงว่ะ ต้องรอดู turn ที่มีซับด้วยนะว่าจะไปไกลได้แค่ไหน อดเห็นเบิ้ลนะ บอสตี บอสตายง่ายเกินอ่ะ turn นี้แหละทุกคน เราจะแปลงบู บูลัมนะ โอเค เราแปลงบูลัม จะเล่นแบบนี้ เอาบูอ้วนไปรับ ให้มันตาย เราได้ใช้ตายเกิดมัน turn หน้า มันวนกลับมาเราจะได้ให้มันเรียบร้อย เราจะได้ให้มันใช้ active ลูกอมได้ แล้ว turn นั้นเราจะฟรี turn หนึ่ง turn เลย ตายไหม ต้องตายดิ โอเค เจ็ดแสนห้า สวย ได้ตายเกิดแล้ว ถ้าเกิดมันปรับให้แบบ active passive มันอะ ตายเกิดกับตัวไหนก็ได้อะ แม่งจะโคตรดี โคตร จะเป็นบูที่แม่งแกร่งมากๆอะ พอมันมีจำกัดที่ว่าต้องเป็นตัวมันตายอะไรเงี้ย เราก็ต้องให้มันมารับหน้าอย่างเดียว แต่สวยมาก โอเค ตอนนี้มีซับพร้อมนะ defense ดีไปล้านสาม ดีแค่สองล้านแปด โอเค ขอโทษได้ปะ ขอ ขออันหนึ่ง ขออันหนึ่ง เสี่ยงว่ะ ขออันหนึ่ง ขออันหนึ่ง อืม โอเค สวย อ๋อ ใช่มันการอันอาร์มนี่หว่า สามสิบเอ็ดล้าน โอเค วันนั้นเมื่อวานผมเล่นอ่ะ ผมลงเต็มๆไปนะเว้ย สองล้านอ่ะ ไม่กันอันอาร์ม เป็นเปอร์เซ็นต์เลยใช่ เป็นเปอร์เซ็นต์แต่ว่า โอ้โห เสียดายมาก เบิ้ลไหม เบิ้ลไม่ตาย เบิ้ลไม่ตายเดี๋ยวเพื่อน สวย ตีไปสามสิบสามล้าน โอเค นี่คือตัวดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ไม่ต่างกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากหรอก ห่างกันคงหลักล้านนิด โห ใจชื้นเลยทุกคน เมื่อกี้ สี่ยี่สิบล้าน โอเค ตัวนี้ จะจะเข้าปะ เมื่อเช้าเล่นไม่เข้าอ่ะ งงมาก ยี่สิบล้าน น่าจะไม่ติดคีย์กันแหละ โอเค สิบสามล้านเข้า สวย อันนี้น่าจะไม่เข้าละ แปดล้านสอง เข้าไหม ไม่เข้า คือโกฟิสตัวเนี้ย คือ phase ที่หนึ่งอ่ะจะปกติเว้ย แต่ phase สองอ่ะเราคือต้องมันหลบ เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันหลบดิมันมันมันล็อกเรา ใช่มันล็อกเรา มันล็อกโลเรา ซึ่งบางทีมันก็ล็อกโลหนึ่งโลสองโลสามมันก็แบบว่าแล้วแต่ลมมันอะไรเงี้ย แต่ phase ที่สามจะเป็นห้ามหลบ ใช่ห้ามหลบ ตัวที่แก้ทางของมันดีที่สุดก็คือโกคู ยู ไอ สีเขียว ที่เป็นตัวธรรมตะมันกันหลบได้ สามารถเอาความเอาความสามารถล็อกหลบอะออกไปได้ อืม ส่วน phase ที่สี่เนี่ย phase สุดท้ายคือ phase โกฟิสตัวเนี้ย ต้อง damage ถึง สิบเอ็ด ล้านอะไรสิบห้า ล้านถึงจะเข้าเว้ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเว้ยทุกคน อ่า ได้ active แล้วทุกคนตอนนี้ ไม่เข้า ไม่เป็นไร เราจะเอา turn ฟรี เราจะเอา turn ฟรี สวย ตอนนี้ defense ของเราเท่าไหร่ สองล้านหก นี่ทุกคน defense ตอนนี้ สองล้านหก นะ เอ ที เค หนึ่งล้านเจ็ด สวยมาก ก็แบบนี้ โอเค ได้ทุกครั้งโหมดด้วย ต้องผ่านแล้ววะ สวย ถ้ามีบูเหลือง Super ซี เอ ด้วยน่าจะซับเพิ่มได้อีก น่าจะตีได้มากกว่านี้ แต่ defense สองล้านหกนี่โอเคแล้วนะ <coughs> เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า เข้า สิบสี่ ล้านสวย เข้าอีก โอเค โอ้ ไม่เข้ารอบนี้ สิบสอง ล้าน ต้องเข้าแล้วเพื่อน ตีคิดที่เข้าไป แต่บูเขียวนี้น่าจะได้อยู่นะ ไม่เข้า เก้าล้านหก อ๋อ ไม่เข้าอ่ะ น่าจะไม่เข้าละตัวเนี้ย นอกจากมันจะติดคีไป สิบห้า ล้านจริงๆ ไม่เข้านั่นไง เราเลี่ยงบูฟ้าได้ที่สุดละ โอเค เธอเนี่ยทุกคน ตอนนี้ defense อยู่ที่ล้านสองนะ ตัวนี้ไปที่หนึ่งล้าน โอเค สองล้านห้า ถ้าเกิดเราอยู่ตรงกลางอ่ะ เราจะแบบว่า ไอ้นี่มากเลยอะ full link เกือบ full link อ่ะ เชื่อใจบูปะ เอา อีก อีกชิ้นไหม อีกชิ้นไหมเรา อืม ผมกลัวมันไม่หลบในประเด็นนะตัวเนี้ย ขออีกชิ้นมา มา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  เพราะตอนนี้ผมไว้ใจตัวนี้ได้ละ เพราะว่าอีกชิ้นหนึ่งมันน่าจะกัน damage แบบว่าเยอะละ มา ใช่ไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับที่มีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โอเค สามสิบสี่ล้าน แบบนั้นแหละ ต้องสวยอย่างนั้นละเพื่อน อันนี้เป็นคือเกือบ full link นะ ขาดลิงก์เดียว ดูซิว่าจะเท่าไหร่ ตั้งต้น ยี่สิบเก้า ล้าน โอเค ขอเบิ้ลแบบว่าสักเป็นสัก สี่สิบ ล้านได้ไหม ต่อไป สามสิบเอ็ด ล้าน โอเค ตายไหม อีกรอบนึงเพื่อน ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้บูเขียวจัดการ เอ้ย บูเหลืองดิ ถึงปะ สิบห้า ล้านน่าจะถึงนะ สิบเก้า ล้านน่าจะปิดได้นะ โอเค จบแล้ว ถือว่าโดยรวมคือโอเคนะ โอเคมากๆ แต่ว่าเราหวั่นๆนะเนาะว่ามันจะตายไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย อืม เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ใช้ไอเทมอาจจะรอด เอ้ย อาจจะไม่ ไม่ตายเลยมั้ง แต่ว่าเราก็เสี่ยงไว้ก่อนถูกปะ ภาพรวมทีมตอนนี้ถือว่าโอเคนะผมว่าโดยรวมโอเคละ ติดอย่างเดียวคือบูฟ้าตัวเดียวที่ผมว่าน่าจะเป็นตัวถ่วงทีมในระยะเวลาในระยะ turn นานๆอะ บูฟ้าน่าจะแบบถ่วงทีมสุดละ เพราะว่าหมด passive อย่างเงี้ยตัวมันก็บางมากๆอะ ในทีมตัวอื่นแบบมันยังพอยืนได้ยังมีตายเกิดมี defense มีลด damage อะไรเงี้ย แต่สำหรับบูฟ้านี่นานๆไปนี่น่าจะเหนื่อยน่าดู โอเคก็จบแล้วสำหรับคลิปวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็ดูถึงตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ โอเคไหม จะทำออกมาตลอดอะ เพราะตอนนี้ช่วงเริ่มมีช่วงว่างแล้วก็จะทำออกมาให้ทุกคนได้ดูได้ enjoy กันอะไรเงี้ย ก็สำหรับใครอยากเข้ากลุ่มอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่ม Dragon Ball ไว้ใต้ ใต้ ใต้ลิงก์นะ เอ้ย ใต้คลิปดิ ใต้คลิปนะ กลุ่ม Dragon Ball กลุ่มแดงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิป โอเค ก็บ๊ายบาย เจอกัน see you next time.